วกที่สอง มิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข มีลักษณะสี่ประเภท 1. ขยายความลับของตนแก่เพื่อน 2. ปิดความลับของเพื่อนไม่ให้แพร่งพราย 3. ไม่ละทิ้งในยามวิบัติ 4. แม้ชีวิตก็อาจสลายแทนได้ มิตรจำพวกที่สาม มิตรแนะประโยชน์ มีสี่ลักษณะ 1. ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว 2. แนะนำให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง 4. บอกทางสวรรค์ให้ มิตรจำพวกที่สี่ มิตรมีความรักใคร่มีสี่ลักษณะ 1. ทุกข์สุขด้วย 2. สุขสุขด้วย 3. โต้เถียงคนที่พูดติเตียนเพื่อน 4. รับรองคนที่พูดสรรเสริญเพื่อน สังคหวัตถุ มีสี่ สังคหวัตถุสี่ 1. ทานให้ปันสิ่งของตนแก่ผู้อื่นที่ควรให้ปัน 2. ปิยวาจา เจรจาวาจาที่อ่อนหวาน 3. อันธจริยา ประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ 4. สมานัตตตา ความเป็นผู้มีตนเสมอไม่ถือตัว สุขของคฤหัสถ์สี่อย่าง สุขเกิดแต่ความมีทรัพย์ 2. สุขเกิดแต่การจ่ายทรัพย์บริโภค 3. สุขเกิดแต่ความไม่ต้องการเป็นหนี้ 4. สุขเกิดแต่ประกอบการงานที่ปราศจากโทษ ความปรารถนาของบุคคลในโลกที่สมหมายด้วยอยากสี่ประการ สมหมายด้วยอยากสี่ประการ 1. ขอสมบัติจงเกิดมีแก่เราโดยทางที่ชอบ 2. ขอยศจงมีแก่เรากับญาติพวกพ้อง 3. ขอเราจงรักษาอายุให้ยืนยาว 4. เมื่อสิ้นชีพแล้ว ขอเราจงบรรเกิดในสวรรค์ ธรรมเป็นเหตุให้สมหมาย มีอยู่สี่อย่าง 1. สัทธาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยศรัทธา 2. ศีลสัมปทา ถึงพร้อมด้วยศีล 3. จาคสัมปทา ถึงพร้อมด้วยบริจาคทาน 4. ปัญ
จาคะ
จักขะ
จาคะ จาคะสัมปทา
จะ จาคะสัมปทา ถึงพร้อมด้วยบริจาคทาน 4. ปัญญาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยปัญญา ตระกูลอันมั่งคั่งจะตั้งอยู่ นานไม่ได้ เพราะสี่สถานที่ 1 ไม่แสวงหา พัสดุที่หายไป 2 ไม่บูรณะพัสดุที่คร่ำไคร้ 3 ไม่รู้จัก
คำคร่าหรือเปล่า
คร่ำคลา
คำคร่าหรือเปล่า
คร่ำคร่าเหรอคร่ำคร่า 3 ไม่รู้จักประมาณ ในการบริโภคสมบัติ 4 ตั้งสตรีหรือบุรุษ ทุศีลให้เป็นพ่อเรือนแม่เรือน ธรรมของฆราวาสสี่ สัจจะ สัตย์ซื่อต่อกัน 2 ทมะ รู้จักข่มจิตของตน 3 ขันติอดทน 4 จาคะสละให้ปันสิ่งของ
จา จาคะ
จาคะสละให้ปันสิ่งของของตนแก่ คนที่ควรให้ปัน ปัจจักกะคือ หมวดห้า ประโยชน์เกิดแต่ของ ประโยชน์เกิดแต่การถือโภคทรัพย์ห้าอย่าง 1 เลี้ยงตัวมารดาบิดา บุตรภรรยาบ่าวไพร่ให้เป็นสุข 2 เลี้ยงเพื่อนฝูงให้เป็นสุข 3 บำบัดอันตรายที่เกิดแต่เหตุต่างๆ 4 ทำพลีห้าอย่างคือ ญาติพลี สงเคราะห์ญาติ อาติธิพลี ต้อนรับแขก บุพเปตพลี ทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ตาย ราชพลี ถวายเป็นของหลวงและ เสียอาษีอากรเป็นต้น เทตวพลี ทำบุญอุทิศให้เทวดา 5 บริจาคทานให้สมณพราหมณ์พรหม ผู้ ประพฤติชอบ ศีลห้าประการ ปาณาติปา เวรมณี เว้นจากการทำชีวิตสัตว์ให้ตกร่วง 2 อทินนาทานาเวรมณี เว้นจากถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ด้วย อาการแห่งขโมย 3 กาเมสุมิจฉาจารานา เวรมณี เว้นจากประพฤติ ผิดในกาม 4 มุสาวาทาเวรมณี เว้นจากการพูดเท็จ 5 สุราเมรยมัชฌปมาสถา นาเวรมณี เว้นจากการดื่มน้ำเมา กัลยาณธรรมห้า
กัลยาณธรรม
กัลยาณธรรมห้า 1. เมตตา ได้แก่ความคิดปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข 2. สัมมาอาชีวะ ได้แก่ความเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ 3. ความสำรวมในกาม ได้แก่ กิริยาที่ระมัดระวังไม่ปฏิบัติ มักมากในกาม 4. ความมีสัตย์ ได้แก่กิริยาที่ประพฤติตนเป็น คนซื่อตรง 5. ความมีสติตรวจตราไม่เริกร่อ มิจฉาวนิชชา คือการค้าไม่ชอบธรรมห้าอย่าง 1. การค้าเครื่องประหาร 2. การค้ามนุษย์ 3. การขายสัตว์เป็นและสัตว์เนื้อ ที่ตัวฆ่าเป็นอาหาร 4. การขายน้ำเมา 5. ค้าขายยาเสพติด สมบัติของอุบาสกห้าประการ 1. ประกอบด้วยศรัทธา 2. มีศีลบริสุทธิ์ 3. ไม่ถือมงคลตื่นข่าว 4. ไม่แสวงหาเขตบุญนอก พุทธศาสนา 5. บำเพ็ญบุญแต่ในพุทธศาสนา ฉักกะ คือหมวดหก ทิศหก อุรัตถิมทินคือทิศ
อุรทิมทิศ
อุรัตถิมทิศ คือทิศเบื้องหน้าได้แก่มารดาบิดา ทักขิณทิศ คือทิศเบื้องขวาได้แก่อาจารย์ ปัจฉิมทิศ คือทิศเบื้องหลังได้แก่บุตรภรรยา อุตรทิศ คือทิศเบื้องซ้ายได้แก่มิตร
เหตุทิมทิศ
เหตถิมทิศ คือทิศเบื้องต่ำได้แก่บ่าวไพร่ อุปริมทิศ คือทิศเบื้องบนได้แก่ พราหมณ์
ได้แก่สมณพราหมณ์
สมณพราหมณ์
อ่านไปเรื่อย
อุรัตถิมทิศ คือทิศเบื้องหน้า มารดาบิดา บุตรรำพึงด้วยสถาน ห้า 1. ท่านได้เลี้ยงมาแล้ว เลี้ยงท่านตอบ 2. ทำกิจของท่าน 3. ดำรงวงศ์สกุล 4. ปฏิบัติตนให้เป็นคนควรรับทรัพย์มรดก 5. เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้ มารดาบิดาได้รับบำรุงฉะนี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์บุตรด้วยสถานการณ์ห้า 1. ห้ามมิให้ทำความชั่ว 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี
โยม
3. ให้ศึกษาศิลปวิทยา
เข้าใจไหม ที่
4. หาภรรยาที่สมควรให้
เครื่องมือสำคัญผม
5. มอบทรัพย์ให้ในสมัย
เปิดเครื่องนี้ด้วย
2. ทักขิณทิศ คือทิศเบื้องขวา อาจารย์ ทิศพึง บำรุงด้วยสถานะห้า 1. ด้วยลุกขึ้นยืนรับ 2. ด้วยเข้าไปยืนคอยรับใช้ 3. ด้วยเชื่อฟัง 4. ด้วยอุ ปัฏฐาน 5. ด้วยเรียนศิลป
โยมก็ส่งให้อาจารย์แล้วกัน
วิทยาโดย เคารพ
จะส่งต่อให้น้อง
อาจารย์ได้รับบำรุงฉะนี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์ศิษย์ด้วยสถานห้า 1. แนะนำดี 2. ให้เรียนดี 3. บอกศิลปะให้ สิ้นเชิง ไม่ปิดบังอำพราง 4. ยกย่องให้ปรากฏในเพื่อนฝูง 5. ทำความป้องกันในทิศทั้งหลาย คือจะไปในทิศทางไหนก็ไม่อดอยาก ปัจฉิมทิศ คือทิศเบื้องหลัง ภรรยาสามีพึงบำรุงด้วยสถานการณ์ห้า 1. ด้วยยกย่องนับถือว่าเป็นภรรยา 2. ด้วยไม่ดูหมิ่น 3. ด้วยไม่ ประพฤติร่วงใจ 4. ด้วยมอบความเป็นใหญ่ให้ 5. ด้วยให้เครื่องแต่งตัว ภรรยาได้รับบำรุงฉะนี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์สามีด้วยสถานห้า 1. จัดการงานดี 2. สงเคราะห์คน ข้างเคียงของสามีดี 3. ไม่ประพฤติล่วงใจสามี 4. รักษาทรัพย์สินที่สามีหามา ได้ ไว้ 5. ขยัน ไม่ขี้เกียจในกิจกรรมทั้งปวง 4. อุตรทิศ คือทิศเบื้องซ้าย มิตร กุลบุตร พึงบำรุงด้วยสถานห้า 1. ด้วยให้ปัน 2. ด้วยเจรจาถ้อยคำไพเราะ 3. ด้วยปฏิบัติประโยชน์ 4. ด้วยความเป็นผู้มีตนเสมอ 5. ด้วยความไม่ แกล้งกล่าวให้คลาดจากความจริง มิตรได้รับบำรุงฉะนี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยสถานห้า 1. รักษามิตรผู้ประมาทแล้ว 2. รักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว 3. เมื่อมีภัยเอาเป็นที่พึ่งพำนักได้ 4. ไม่ละทิ้งในยามวิบัติ 5. นับถือตลอดถึงวงญาติของมิตร 5 เหตุทิมทิศ คือทิศเบื้องต่ำ บ่าวนายพึงบำรุงด้วยสถานห้า 1 ด้วยจัดการงานให้ทำตามสมควรแก่กำลัง 2 ด้วยให้อาหารและรางวัล 3 ด้วยพยาบาลในเวลาเจ็บไข้ 4 ด้วยแจกของมีรสแปลกประหลาดให้กิน 5 ด้วยปล่อยในสมัย บ่าวได้รับบำรุงฉะนี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์นายด้วยสถานห้า 1 ลุกขึ้นทำงานก่อนนาย 2 เลิกการงานทีหลังนาย 3 ถือเอาแต่ของที่นายให้ 4 ทำงานให้ดีขึ้น 5 นำคุณของนายไปสรรเสริญในที่นั้นๆ 6 อุปริมทิศ คือทิศเบื้องบน สมณพราหมณ์กุลบุตร พึงบำรุงด้วยสถานห้า 1 ด้วยกายกรรมคือทำอะไรอะไรประกอบด้วยเมตตา ด้วยวจีกรรมคือพูดอะไรอะไรประกอบด้วยเมตตา 3 ด้วยมโนกรรมคือคิดอะไรอะไรประกอบด้วยเมตตา 4 ด้วยความเป็นผู้ไม่ปิดประตูคือมิให้ห้ามไม่ให้เข้าบ้านเรือน 5 ด้วยให้อามิสถาน สมณพราหมณ์ได้รับบำรุงฉะนี้แล้วย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยสถานหก 1 ห้ามไม่ให้กระทำความชั่ว 2 ให้ตั้งอยู่ในความดี 3 อนุเคราะห์ด้วยน้ำใจงาม 4 ให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง 5 ทำสิ่งที่เคยฟังแล้วให้แจ่มแจ้ง 6 บอกทางสวรรค์ให้ อบายมุขคือ เครื่องฉิบหายหก 1 ดื่มน้ำเมา 2 เที่ยวกลางคืน 3 เที่ยวดูการเล่น 4 เล่นการพนัน 5 คบคนชั่วเป็นมิตร 6 เกียจคร้านทำการงาน น้ำดื่ม 1 น้ำดื่มเมามีโทษหก 1 เสียทรัพย์ 2 ก่อการทะเลาะวิวาท 3 เกิดโรค 4 ต้องติเตียน 5 ไม่รู้จักอาย 6 ทอนกำลังปัญญา การเที่ยวกลางคืนมีโทษหก 1 ชื่อว่าไม่รักตัว 2 ชื่อว่าไม่รักลูกเมีย 3 ชื่อว่าไม่รักษาทรัพย์สมบัติ 4 เป็นที่ระแวงของคนทั้งหลาย 5 มักถูกใส่ความ 6 ได้รับความลำบากมาก เที่ยวดูการเล่นมีโทษหกตามวัตถุที่ไปดู 1. รำที่ไหนไปที่นั่น 2. ขับร้องที่ไหนไปที่นั่น 3. ดีดสีตีเป่าที่ไหนไปที่นั่น 4. เสภาที่ไหนไปที่นั่น 5. เพลงที่ไหนไปที่นั่น 6. เถิดเทิงที่ไหนไปที่นั่น การเล่นพนันมีโทษหก 1. เมื่อชนะย่อมก่อเวร 2. เมื่อแพ้ย่อมเสียดายทรัพย์สินที่เสียไป 3. ทรัพย์ย่อมชิบหาย 4. ไม่มีใครเชื่อถือถ้อยคำ 5. เป็นที่หมิ่นประมาทของเพื่อน
ชื่นช่ำของวันที่ 29 เมษายน
6. ไม่มีใครประสงค์จะแต่งงานด้วย
ฝนตก บิณฑบาตสายเนินต้องใส่ย้อย
คบคนชั่วเป็นมิตรมีโทษหกตามบุคลิกที่คบ
อากาศเย็นชื่นช่ำ
1. นำให้เป็นนักเลงการพนัน 2. นำให้เป็นนักเลงเจ้าชู้ 3. นำให้เป็นนักเลงเหล้า 4. นำให้เป็นคนลวงเขาด้วยความปลอมของปลอม 5. นำให้เป็นคนขี้โกงเขาซึ่งหน้า 6. นำให้เป็นนักเลงหัวไม้ เกียจคร้านทำงาน มีโทษหก 1. มักใช้อ้างว่าหนาวนัก แล้วไม่ทำการงาน 2. มักให้อ้างว่าร้อนนัก แล้วไม่ทำการงาน 3. มักให้อ้างว่าเวลาเย็นแล้ว
ชื่นช่ำ
ไม่ทำการงาน
ของวันที่ 29 เมษายน
4. มักให้อ้างว่ายังเช้าอยู่
ฝนตก บิณฑบาต
แล้วไม่ทำการงาน
สายเนินต้องใส่ย้อย
5. มักให้อ้างว่าหิวนักแล้วไม่ทำการงาน
อากาศเย็นชื่นช่ำ
6. มักให้อ้างว่ากระหายนัก แล้วไม่ทำการงาน
จบแล้วสาธุ